นายอัศนีบุรณคุณาปกรณ์นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่เปิดเผยถึงการประชุมปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดงานประเพณียี่เป็งระหว่างวันที่ สี่ถึงหก พฤศจิกายนนี้ว่าเป็นการตกแต่งเมืองเพื่อแสดงความอาลัยต่อการสวรรคตสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ซึ่งเป็นการปรับลดโทนสีลงทั้งหมด โดยการตกแต่งเมืองได้มีการพ่นสีสเปรย์ทับดอกไม้เป็นสีดำบริเวณเชิงสะพานนวรัตน์เมื่อคืนที่ผ่านมาจนถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ระบุว่าการตกแต่งบริเวณดังกล่าวซึ่งเป็นเส้นทางเคลื่อนกระทงใหญ่จากสะพานนวรัตน์ไปยังข่วงประตูท่าแพยังไม่แล้วเสร็จเพราะจะมีการประดับดอกไม้สีขาวซึ่งเป็นดอกไม้จริงมาเพิ่มเติมอีกและจะติดตั้งป้ายข้อความเพื่อแสดงความอาลัยมาเสริมในจุดนี้ด้วย ส่วนที่ดำเนินการแล้วเสร็จมีประตูช้างเผือกดอกไม้ปรับลดโทนสีลง ส่วนรูปปั้นช้างซึ่งเป็นสีชมพูได้ปรับเป็นสีขาวเรียบร้อยแล้วขณะที่กระทงตามคูเมืองได้ลดโทนสีลงเช่นกัน เช่นเดียวกับการปรับโทนสีของไฟที่ประดับซุ้มทั้งหมดก่อนอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมาติดตั้ง ทั้งนี้ยืนยันว่าการจัดงานจะยังคงรูปแบบวัฒนธรรมล้านนาทั้งการประกวดสะเปาประกวดกระทงการเทศพิธีตั้งธรรมหลวงและการขอขมาแม่น้ำปิงแต่จะตัดในส่วนกิจกรรมรื่นเริงและกิจกรรมแสงสีเสียงออกไปเท่านั้น